ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญหล่อโบราณระฆังหลังฆ้อง วัดระฆังโฆสิตาราม จัดสร้างโดยเจ้าพระคุณสมเด็จเจริญ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จเจริญนั้นบรรพชาเป็นสามเณรตั้งแต่เยาว์วัย ต่อมาได้อุปสมบทเป็นพระสงฆ์และได้เลื่อนสมณศักดิ์ขึ้นตามลำดับ จนถึงเป็นพระราชาคณะเปรียญธรรม7ประโยค เชี่ยวชาญทางด้านวิปัสสนาธุระและคันถธุระ ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดระฆัง หลังจากที่สมเด็จพระพุทธบาทปิลันได้เลื่อนสมณศักดิ์สูงขึ้น แล้วย้ายไปครองวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ประมาณปีพุทธศักราช 2460 เจ้าพระคุณสมเด็จเจริญ นับว่าเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังรูปที่3 นับจากสมเด็จพระพุทธจารย์โต และสมเด็จพระพุทธบาทปิลัน ท่านได้มีส่วนช่วยสมเด็จพระพุทธบาทปิลันในการสร้างพระเครื่องสมเด็จปิลัน ซึ่งแน่นอนว่าท่านย่อมได้รับการถ่ายทอดพุทธาคม จากตำราดั้งเดิมของสมเด็จพระพุทธจารย์โตในการสร้างพระเครื่องด้วย การสร้างพระเครื่องของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญย่อมแน่นอนว่าไม่สร้างให้เหมือนหรือล้อเลียนของอาจารย์ จะเห็นได้ว่าแม้แต่สมเด็จพระพุทธบาทปิลันเองก็ไม่ยอมสร้างพระเครื่องเลียนแบบของสมเด็จพระพุทธจารย์โตผู้เป็นอาจารย์เช่นกัน พระวัดระฆังหลังฆ้องของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญนั้น ท่านได้สร้างให้แตกต่างจากของสมเด็จพระพุทธบาทปิลันและของสมเด็จพระพุทธจารย์โตโดยสิ้นเชิง คือท่านสร้างเป็นพระเนื้อโลหะผสม โดยวิธีเททองหล่อแบบโบราณ โดยมีพระอาจารย์พาวัดระฆังเป็นผู้ดำเนินงาน เหรียญหล่อโบราณระฆังหลังฆ้องจัดสร้างขึ้น2วาระ วาระแรกจัดสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2462 เพื่อสมนาคุณแก่ผู้บริจาคทรัพย์ซ่อมแซมพระอุโบสถวัดระฆังหลังเก่า วาระที่2จัดสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2482 ถึง 2483 เนื่องจากภาวะการเมืองในขณะนั้น ส่อเค้าว่าจะเกิดสงครามจึงจัดสร้างพระเครื่องเพื่อแจกจ่ายทหารและตำรวจที่ต้องออกไปรบ และส่วนหนึ่งเพื่อแจกจ่ายเป็นขวัญกำลังใจแก่ประชาชน พระวัดระฆังหลังฆ้องทั้งสองวาระจัดสร้างขึ้นโดยสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญ เจ้าวาดวัดระฆังโฆสิตารามในขณะนั้น ลักษณะพิมพ์พระ เป็นพระพุทธรูป ปฏิมาประทับนั่ง สมาธิ บนอาสนะบัวสองชั้น อยู่ภายในซุ้มครอบแก้ว พื้นภายเส้นครอบแก้ว ด้านหลังองค์พระ เป็นปกโพเหมือนกันหมด ลักษณะเป็นเม็ดกลม ลายล้อมเหนือพระเศียรเหมือนพระพิมพ์ปกโพ ด้านประสบการณ์ที่เด่นมากคือคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดจากภัยพิบัติทั้งปวง เรื่องคงกระพันชาตรีนั้น สมัยก่อนถึงกับมีคำกล่าวกันว่า ลงน้ำปิงไม่เกาะ เหรียญหล่อโบราณระฆังหลังฆ้องนับได้ว่าเป็นพระเครื่องที่มีพุทธคุณดีและประสบการณ์มากมาย จึงเป็นที่นิยมกันมากในสมัยนี้
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่